ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ จะเป็นแบบว่า original content เลยนะครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของวง Fly นะครับ พี่อีทเนี่ยจะมาร้องกับวงแล้ว ซึ่งเขาแยกทางกันมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ก็ก็มีการแบบพยายามจะให้เขารวมรวมตัวกันเนี่ย แต่ว่ามันมันก็ยังไม่ใช่จังหวะ มันยังไม่ลงตัวจนถึงตอนนี้ ตอนนี้นี่ก็ผมไปในฐานะแฟนคลับของเขาด้วย ก็ไปคุยขอร้องอ้อนวอนอย่างเงี้ยครับ เอ่ออยากให้รวมตัวกันอย่างเงี้ยครับสักครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เลยจะเป็น ครั้งหนึ่งครั้งเดียวรวมตัวเฉพาะกิจอย่างเงี้ยครับเพื่อแฟนคลับทุกๆคน ส่วน Y NOT เซเว่น ที่ก็มาเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ก็ เป็นวงที่มันสนุกมากแล้วก็ผมก็สนิทมากเหมือนกัน เอ่อเขาก็แยกแยกทางกันประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว สิบสอง ปีที่แล้วอะไรเงี้ยและช่วงหลังเนี่ยก็เพิ่งจะมารวมตัวกันอีกที ผมมีโอกาสได้ไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆ อันนึงเอ่อเอ่อซึ่ง sound ทุกอย่างเนี่ยมันดูเดือดมาก ความพิเศษของคอนเสิร์ตเนี่ยมันคือเรื่องของไม่ใช่แค่นักร้อง แต่ sound ของ sound และสำเนียงการเล่นดนตรีของนักดนตรีแต่ละคน นะครับเพราะรับรองว่า ไม่มีใครเล่นเหมือนพี่ๆเขาอย่างเงี้ยครับ sound ที่อย่างสมมุติแบบกีตาร์ของพี่แจ็ควง Fly อย่างเงี้ย character การเล่นเขาเนี่ยมันเอกลักษณ์มากอย่างเงี้ยครับการตีกลองของพี่ไก่ Why Not เนี่ยดูเดือดมากคมชัดอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างอย่างการรวมตัวกันครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบ original ที่ทำให้เขาได้มีชื่อเสียงในในวันนั้นนะครับแล้วรวมถึง แนวทางของเพลงร็อกร็อกมันก็มีหลากหลายรูปแบบ ในยุคนั้นเนี่ยเราจะได้รับอิทธิพลเยอะมากจากสิ่งที่เขาเรียกว่า alternative rock นะครับซึ่งสองวงนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นอายตรงนั้นด้วย ทุกวันนี้เนี่ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่ได้หมายความว่าวงร็อกสมัยนี้ไม่ดีไม่ดีวงร็อกสมัยนี้ดีมากแต่มันเป็นคนละ character ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยร็อกในยุค ไนน์ตี้ เนี่ย มันจะมีคอนเสิร์ตนี้แหละที่ผมว่าทุกคนน่าจะ enjoy แล้วก็ได้สัมผัสเข้าถึงต้นฉบับของแต่ละวงได้จริงๆนะครับคอนเสิร์ตนี้ก็เนี่ยครับ Rock Hard หัวใจร็อกนะครับ Rock Hard Peter Fly Y NOT เซเว่น แล้วไงใจยังร็อคต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมันจะเป็นงานเหมือนงานรวมญาติทุกคนรู้จักสนิทกันหมดนะครับแม้แม้กระทั่งแบบว่าคือผมมีลิงก์กับทั้งสองวงอยู่แล้ววง Fly กับ Why Not เองเนี่ยเขาก็มีลิงก์กันอยู่เมื่อก่อนเขาก็เคยเล่นอยู่เป็นสถานที่เดียวกันอย่างเงี้ยซึ่งทั้งสองวงเนี่ยโชว์นี่อลังการมากนะครับในในในรูปแบบของตัวเอง ซึ่ง ผมมองว่ามันน่าจะมีการขิงกันหน่อยอย่างเงี้ยขิงกันหน่อยว่าวงไหนจะทำโชว์ที่แบบเอ่อเท่ได้มากที่สุดหรือว่าดีที่สุดได้อย่างเงี้ย ซึ่งงานนี้ผมว่าก็ไม่แตกต่างทุกคนเนี่ยเขาก็จะต้องแบบดันให้แบบว่าโชว์ของเขาเนี่ยเด่นที่สุดดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เต็มที่กันมากตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันอยู่
แล้วเรามีการคุยเรื่อง part โชว์ของแต่ละคนไหมคะว่าเป็นยังไง
มีครับมีซึ่ง ผมไม่อยากให้มันเป็น แบบคอนเสิร์ตแบบว่าที่ดูได้ตามตามตามคลับตามอะไรทั่วไปนะครับอันนั้นก็คือมันก็คือตัวใครตัวมันเดี๋ยวคนนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บลงแล้วก็อีกคนนึงขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้นี่มันจะต้องมีการแบบ integrate นะครับเราจะทำเป็น showbiz showbiz ที่มันมีการดีไซน์โชว์ให้ มันลงตัวมี dynamic โชว์ที่ทุกคนเนี่ยต้อง enjoy แน่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดุดันเพลงร็อกหรือเพลงซึ้งเพลงเศร้าแบบใจจะขาดอะไรเงี้ยมีแน่นอนมีครบทุกรสชาติรวมถึงแขกรับเชิญของเราที่ยังไม่เปิดเผยนะครับก็จะมีด้วย
ตื่นเต้นไหมคะกับการขึ้นเวที
ผมตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเวทีใหญ่ของผมเนี่ย มันก็จะมี Hit หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็น ศิลปินมันเยอะมากอย่างเงี้ยครับก็ซีนของแต่ละคนก็ด้วยเวลาจำกัดอย่างเงี้ยก็จะมีซีนที่มันก็ไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโชว์ภาพรวมเนี่ยมันดีมาก Hit หนึ่งร้อยแต่อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโชว์แบบคือได้ซีนเต็มๆทุกคนได้ซีนเต็มๆแล้วก็จะมีซีนแบบว่า mix and match อะไรเงี้ยมันจะต้องมี cross กันไป cross กันมาอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ก็ตื่นเต้นครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ที่ ต้องสนุกมากๆเงี้ยครับผมก็ คือตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปแบบขึ้นไปร่วมเวทีกับพี่ๆ Fly กับ Why Not เพราะว่าเป็นแฟนคลับของทั้งสองวง ครับ
moment ในการขึ้นโชว์คอนเสิร์ตแต่ละครั้งมันเปลี่ยนไปไหมคะ ความรู้สึก moment ความรู้สึก
moment เหรอครับ ของแต่ละครั้งใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า ความรู้สึกมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกัน นะครับ โชว์ของ โชว์ของของครั้งนี้เนี่ยมันจะมีมันจะมีอะไรที่แบบ มันจัดเป็นลักษณะเป็นแบบว่าเหมือนรวมญาติเป็นแบบเพื่อนฝูงพี่น้องกันหมดอย่างเงี้ยครับซึ่งบริษัท ไนน์ เอ็น เอ เจ้าของบริษัทเนี่ยก็เป็น น้องชายของพี่ชาลีมือกลองวงฟลาย อะไรเงี้ยผมก็รู้จักตั้งแต่สามสิบปีก่อนอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างนี้เนี่ยมันมันมันเป็นเป็นเรื่องของแบบความเป็นครอบครัว ความเป็นครอบครัวที่เรารู้จักกันดีมากทุกคนมันก็จะมีความแบบว่าทุ่มเทให้กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับไม่ได้หมายความว่างานอื่นมันไม่ได้ทุ่มเทแต่ว่ามันจะเป็นการทุ่มเทอีกแบบหนึ่งแล้วก็คอยช่วยเหลือกันแล้วก็เป็นพันธมิตรดีๆระหว่างทุกคนอย่างเงี้ยครับที่จะทำให้โชว์เนี่ยมันอลังการมาก
สำหรับแฟนๆที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้เขาจะได้รับกลับไป
ครับ
จากคอนเสิร์ตไหนบ้าง
ก็แน่นอนครับแฟนคลับของวง Fly เนี่ยทักเยอะมากทักอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่พี่อีทจะมาร้องกับวงซึ่งครั้งนี้เนี่ยคุณจะได้คุณจะได้เห็นแล้ว แฟนคลับของ Why Not Seven เอ่อก็เรียกหาเพราะว่าสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันที่ไม่ได้ไม่ได้มาแบบว่ามาขึ้นเวทีพร้อมกัน ส่วนผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะห่างจากการร้องเพลงไปนาน แล้ว ถ้าผมได้ไปออกงานอะไรเงี้ยมันก็จะหนีไม่พ้นที่จะต้องร้องเพลงแบบชายคนหนึ่งเจ้าทุยอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงแบบเดิมๆที่ ทุกคน รู้จักในปัจจุบันแต่จริงๆแล้วในอัลบั้มแรกของผมเนี่ยเพลงฮิตมันเยอะมากจริงๆมันมีเก้าเพลงที่ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งในวิทยุอย่างเงี้ยครับสมัยนั้นยังเป็นวิทยุอยู่นะ <laughs> ซึ่งมันถือว่ามันเยอะมากในหนึ่งอัลบั้มนะครับมันคือมันคือเกือบทั้งหมดเลยไงมันมีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลง แล้วตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยอัลบั้มแรกคือทุกคนร้องตามได้ทุกเพลงเนี่ยครับแล้วก็หลายๆเพลงมันถูกลืมไปอย่างเงี้ย ซึ่งก็ทำให้เวลาเรา ไปร้องเพลงเหล่านี้เนี่ยบนเวทีที่ คนดูผสมอาจจะมีคนยุคผมบ้างอาจจะมีคนยุคใหม่บ้างอย่างเงี้ยคนยุคใหม่ก็อาจจะไม่รู้จักเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเหล่านี้มันจะถูกกรองออกแต่อันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อแฟนคลับเพลงยุค ไนน์ตี้ จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงเหล่านี้ที่เคยเป็นเพลงฮิตอันดับหนึ่งมาก่อนอย่างเงี้ยครับก็จะถูกยกกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นของผมของ Fly หรือของ Why Not ครับ
แล้วจะแบบ มีการปรับดนตรีเพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบันไหมคะ
ปรับดนตรีคงไม่เท่าไหร่ครับจริงๆแล้วเราจะเน้นในเรื่องของความดั้งเดิมนะครับ แน่นอนมันจะมีเรื่องของการ เรียบเรียงเพลงอะไรบ้างในการที่จะจัดเรียบเรียงในในการแสดงโชว์ทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวตัว sequence หรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่า ผมเชื่อว่าจากการ research เนี่ยครับว่าหลายๆคนจะคิดถึงความเป็น original หลายๆอย่าง ครับผม
นอกจากผลงานเพลงแล้วผลงานละครเราจะมีเยอะขึ้นไหมคะพี่
ก็ต้องบอกว่าพอทำโปรเจกต์เสร็จปุ๊บนี่ก็ พวกผลงานการแสดงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเวลาทำต้องบอกว่าการถ่ายละครนี่ใช้เวลาเยอะมากนะครับใช้เวลาเยอะมากจริงๆนะครับ งานเพลงก็ใช้เวลาเยอะมากเช่นกันเพราะว่านอกจากอัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณจะเดินสายโปรโมทอย่างเงี้ยอย่างผมนี่ก็ คือก็โชคดีที่มีประวัติการร้องเพลงมายาวนานอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสและช่องทางที่จะต้องเดินสายโปรโมทอย่างเงี้ย แล้วก็จะต้องออกไปทำนู่นทำนี่หลายอย่างเนี่ยครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาเยอะพอสมควร ก็เลยจริงๆแล้วแต่งเพลงทิ้งไว้เป็นสิบเพลงเหมือนกันแต่ว่ารอมีเวลาอีกนิดนึงให้โปรเจกต์อะไรมันลงตัวอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยจะเริ่มปล่อยผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับตอนนี้กำลังสนุกอยู่ครับสนุกกับการที่จะลุยงานเบื้องหลังนะครับแต่งานเบื้องหน้ามันดีแล้วมันก็ยังมันมีไว้มันมีหนังเรื่องนึงที่ผมถ่ายทิ้งไว้นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าโรง เพราะว่า ซี จี เนี่ยทำแบบเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ เป็นหนังที่ จะเรียกว่าไงดีครับมันเป็นหนังที่มันไม่ใช่หนังไทยมันเป็นหนังไทยแต่ว่ามันต้องเรียกว่าเป็นหนังเอเชีย นะครับการสื่อสารพูดคุยมันก็คือภาษาไทยหมดแหละแต่ว่า มันเป็นระดับเอเชียเขาจะไปปล่อยในเอเชียทั้งหมดเลยครับ
ทีมงานที่ทำนี้ทีมงานไทยหรือ
ทีมงานไทยครับทีมงานไทยทีมงานไทยก็
เราจะได้ดูในปีไหน
ก็คิดว่าน่าจะปีนี้นะครับตอนนี้ก็รอ ซี จี ทุกอย่างเนี่ยมันมันจบและลงตัวครับ
สำหรับโปรเจกต์นี้มันยาว หนักแค่ไหน
จริงๆแล้วช่วงถ่ายทำในส่วนของนักแสดงมันไม่ได้เยอะมากหรอกมันก็เหมือนหนังหนังทั่วไปแต่ว่าในเรื่องของการทำ ซี จี เนี่ย คือผู้กำกับคือพี่มะเดี่ยว พี่มะเดี่ยวเขาจะทำงานแบบละเอียดมากซึ่งผมชอบเขาจะละเอียดมากจริงๆเลยมันจะออกมาดีแน่นอน เขาก็เป็นคนคุมอย่างเงี้ยแต่ ซี จี ไม่ว่าจะบ้านเราหรือเมืองนอกอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากถ้าคุณทำดีๆนะใช้เวลาเป็นปีๆอยู่แหละ พวกมาเวลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ทำกันแบบ ไม่รู้กี่ปีอ่ะ
แสดงว่าปีนี้จะได้เห็นทั้งผลงานการแสดงและผลงานเพลง
หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับ <laughs>
<laughs> โอเคพี่ปีเตอร์ฝากคอนเสิร์ตและผลงานที่จะเกิดขึ้น
ครับผมก็สำหรับงานนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับใครที่อินกับเพลงร็อกในยุค ไนน์ตี้ นะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ Rock Heart ที่แปลว่าหัวใจร็อกนะครับ Rock Heart Peter Fly Y Not เซเว่น แล้วไงใจยังร็อคจะเล่นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับที่ BITEC Live นะครับแต่บัตรเนี่ยจะขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ก็รับรองว่าใครที่คิดถึงความดั้งเดิมของแต่ละวงนะครับ แบบครบรสชาติเนี่ยครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ